ท่านผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้นะครับวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับก็มีข่าวความสูญเสียของท่านผบ.ทบ.นะครับท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านได้สูญเสียคุณพ่อนะครับ สิบโทสมพงษ์แก้วแท้นะครับ นามสกุลคุณพ่อเนี่ยแก้วแท้นะฮะ แต่ว่าลูกก็คือท่านผบ.ทบ.เนี่ยท่านณรงค์พันธ์เนี่ยจิตแก้วแท้
อืม ครับ
นะครับคุณพ่อได้จากไปในวัย แปดสิบเจ็ด ปีนะครับเมื่อคืนนี้ครับหลังจากท่านนอนรักษาตัวมาพักใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ นี่ แล้วก็วันนี้ก็ตั้งศพนะฮะที่ศาลาห้าวัดโสมนัสราชวรวิหารนะครับมีพิธีสวดพระอภิธรรมเจ็ดวันนะครับวันนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับก็มีพิธีรดน้ำศพและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และก็สวดพระอภิธรรมเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับวันที่ ยี่สิบ มกราคมเวลา สิบโมงเช้าก็จะมีพิธีทำบุญเจ็ดวันและเวลา สิบหกนาฬิกาก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะฮะคุณพ่อสมพงษ์แก้วแท้นะครับ นี่อายุท่าน เอ่อแปดสิบเจ็ดปีนะครับ
อืม
ซึ่ง เอ่อเป็นคุณพ่อของท่านผบ.ทบ.นะครับฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมฮะ ท่านผบ.ทบ.หรือว่าบิ๊กบิ๊กบี้ที่เราเรียกกันเนี่ยนะฮะท่านพลเอก ณรงค์พันธ์เนี่ยท่านจะ เอ่อเจริญรอยตามคุณพ่อ
ครับ
ซึ่งเป็น จะว่าไปแล้วนะสิบโทสมพงษ์เนี่ยเป็นทหารชั้นผู้น้อยนะครับ แล้วก็ท่านพลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยท่านก็เจริญรอยตามคุณพ่อซึ่งเป็น ทหารชั้นประทวนนะฮะเป็นพลทหารแต่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อตรงรักชาตินะครับ คุณพ่อเนี่ยเคยไปรบที่เวียดนามนะครับ แล้วก็กลับมาค้าขาย แล้วก็สามารถส่งให้ลูกๆเรียนหนังสือได้นะครับดังนั้นสิ่งที่คุณพ่อและก็คุณแม่ให้ลูกก็คือเรื่องการเรียนการศึกษานะครับอันนี้เนี่ยท่านพลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยท่านจดจำได้เลยนะครับ
อืม
ท่าน ให้นโยบายสนับสนุนเด็กยากจนในพื้นที่ธุรกันดารนะครับห่างไกล ความเจริญให้สมัครเป็นทหารนะครับ นี่ท่านก็เจริญรอยตามคุณพ่อครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับทหารชั้นผู้น้อยนะครับส่วนตัวท่านก็
อืม อืม
ได้เป็นนายทหารนะครับ จบนักเรียนนายร้อยรุ่นสามสิบสามนะครับและที่สุดก็ได้เป็นผบ.ทบ.นะครับ นี่ สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเป็นนายร้อยจปรได้สำเร็จนะครับแล้วก็มีนโยบายสนับสนุนให้เด็กๆยากจนในพื้นที่ธุรกันดารห่างไกลได้สมัครเป็นทหารเหมือนกับท่านที่คุณพ่อเนี่ยอุตส่าห์กลับมาค้าขายแล้วก็ส่งลูกๆเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ได้เป็นนายทหารนะครับได้รับใช้กองทัพ เห็นไหมฮะ
สิบโทณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้
แก้วแท้ฮะ
อืมแก้วแท้
ใช่ฮะ แล้วก็เอ่อ เมื่อวานนี้วันที่เราได้สูญเสียนะฮะ พ่อครูเพลงแห่งเมืองสุพรรณนะครับ
ครับ
พ่อไวพจน์เพชรสุพรรณขุนพลเพลงแหล่วันนี้นะท่านผู้ชมฮะ บรรดาญาติพี่น้องนะครับลูกบุญธรรมน้องครอบครัวของ ครูไวพจน์ก็ไปเตรียมสถานที่ที่จะรับร่างของท่านมา
อืม
จากโรงพยาบาลตากสินนะครับใช้พื้นที่ตรงไหนฮะใช้ตรงนี้เลยฮะท่านผู้ชมฮะไม่ใช้วัดนะฮะเพราะวัดเกรงว่าจะคับแคบไป ก็ใช้โรงเรียนวัดวังน้ำเย็น ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับอำเภอบ้านเกิดของครูไวพจน์นะครับเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานรวมทั้งญาติพี่น้องมาจัดเตรียมสถานที่นะครับมีโทนเพชรสุพรรณคนนี้เป็นน้องชายคนเล็กของครูไวพจน์มีคุณดาวน้อยนะครับคุณดาวน้อยนี่เป็นลูกบุญธรรมของท่านนะครับก็ช่วยกันดูแลความเรียบร้อยเรื่องการจัดเตรียมสถานที่โดยใช้สนามฟุตบอลของโรงเรียนวัดวังน้ำเย็นนะครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้ไปคุยกับบรรดาลูกๆของไวพจน์เพชรสุพรรณพร้อมทั้งพี่น้องทั้งหมด ก็มี ฉันทานุมัติลงมติกันว่า เราจะสวดพระอภิธรรมที่ หน้าโรงเรียนวัดวังน้ำเย็นเป็นเวลาเก้าคืน หลังจากนั้นเราก็จะเก็บ ร่างอะไรดวงวิญญาณของคุณพี่ไวพจน์เพชรสุพรรณไว้ที่ บ้าน ในหมู่บ้านเขาเรียกว่าบ้านคุ้มวังใต้บ้านไวพจน์เพชรสุพรรณเองเลยจะเก็บไว้เป็นเวลา ครบร้อยวันแล้วจะถึงจะทำการฌาปนกิจศพครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันที่สิบสี่
อ๋อ
ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
ครับ
จะมีพิธีอาบน้ำ
น้ำลง
นะเอ่อแล้วก็จะมี น้ำหลวงอาบศพกระผมในฐานะน้องชาย ก็อยากจะชวนเชิญ พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย เอ่อแล้วก็บรรดาแฟนเพลงทั้งหลายทั่วประเทศ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาร่วมพิธีอาบน้ำศพ ในวันที่สิบสี่เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับผม
ก็คือขบวน จะ น่าจะมาถึงวัดป่าเนี่ย ก่อนเที่ยงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขบวนจะเคลื่อนจากวัดป่ามายังวัดวังน้ำเย็น จะขอประสานให้นักดนตรีพี่ๆน้องๆที่เคยเคารพ พ่อ มาเล่นเพลงพ่อแห่จากวัดป่า มาถึงวัดวังน้ำเย็นใครยังไงไม่รู้แต่ว่าวันเกิดเขามาจัดที่นี่ด้วยกัน ทุกปีวันที่เจ็ดไวพจน์กับศรเพชรจัดวันเกิดที่นี่พร้อมกันแทบทุกปี ในในส่วนของผมมันมันมันนึกเอาไว้นะครับ ผมเคยคิดว่าเอ้ยเขาเขา เขาน่าจะ คือด้วยด้วยการเขาเจ็บพร้อมๆกันผมเคยวางแผนไว้ว่า ถ้าพ่อ ผม มีอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าสิ่งที่สมเกียรติที่สุดของคนสองคนนี้คือต้อง นอนธรณีที่วัดป่าเลไล เพราะมันคือศูนย์รวมใจของคนสุพรรณ และพ่อก็ถือว่า เป็นบุคคลที่ สร้างชื่อให้จังหวัดและถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของ
คืออย่างเงี้ยท่านผู้ชมว่าตอนนี้ร่างของครูไวพจน์เนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
อืม ใช่ครับ
พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเคลื่อนออกมาจากโรงพยาบาลตากสินในเวลาประมาณสักเก้าโมงนะครับแล้วก็อย่างที่คุณดาวน้อยบอกครับก็บอกว่าออพอมาถึงสุพรรณบุรีเนี่ยจะพาท่านไปจะเคลื่อนขบวนไปที่วัดป่าเลไลฮะเพื่อให้พ่อได้กราบหลวงพ่อโตฮะ
อืม
ให้พ่อได้กราบหลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็พ่อไวพจน์นั้นก็เคารพนับถือมากจากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนมาที่โรงเรียนวัดวังน้ำเย็นนะครับตำบลวังน้ำเย็นตำบลวังน้ำเย็นเนี่ยเป็นบ้านเกิดของเอ่อครูไวพจน์เมื่อก่อนชื่อตำบลมะขามล้ม
อ๋อฮะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันที่เจ็ดมีนาคมนี้นะครับ วันที่เจ็ดมีนาคมนี้ถ้าคุณพ่อยังอยู่นั้นก็จะอายุครบ แปดสิบปีบริบูรณ์นะครับเจ็ดมีนาคมเพราะท่านเกิดเจ็ดมีนาคมสองสี่แปดห้านะฮะนี่ครับ
อืม
พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นงานใหญ่ของทางจังหวัดแน่นอนครับ ลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับครูไวพจน์เพชรสุพรรณ ก็เตรียมสนาม ฟุตบอลของโรงเรียนวัดวังน้ำเย็นเอาไว้เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะฮะ
ครับ
ดูนะฮะกว้างขวางใหญ่โตนะครับ
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับ คืบหน้ากรณีพรานใจโหดห้าคนนะครับเข้าไปยิงเสือสองตัวภายในอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิบริเวณป่าลำห้วยปิล็อกนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักช่วง สิบโมงของวันที่เก้ามกราคมนะครับเจ้าหน้าที่ได้ลาดตระเวนไปถึงจุดนี้หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า มีพรานเข้าไปยิงเสืออยู่ที่นี่นะ
อืม
แล้วที่สุดแล้วก็ไปเจอจริงๆด้วยนะโดยไปเจอซากของวัวก่อน ที่พรานกลุ่มนี้ผูกวัวติดเอาไว้กับต้นไม้เพื่อล่อให้เสือมากินหลังจากนั้นพรานก็ไปซุ่มอยู่นะฮะเสร็จแล้วพอเสือออกมาก็ใช้อาวุธปืนยิงจนกระทั่งเสือตายไปสองตัวตัวผู้กับตัวเมียนะฮะ นี่นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ไปถึงปรากฏว่าพรานกลุ่มนี้เนี่ยมีสุนัขมาด้วยสุนัขมันเลยเห่า พอเห่าเสร็จแล้วพรานกลุ่มนี้ก็เลยหนีไป
อืม
นะทิ้งของกลางเอาไว้รวมถึงอาวุธปืนด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็ปรากฏว่า ล่าสุดท่านผู้ชมครับ ล่าสุดผู้ต้องหาห้าคน ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัวเอาไว้ได้แล้วสี่คนนะฮะ สี่คนนี้ก็ประกอบไปด้วยนายกูกือยินดีอายุสามสิบเจ็ด
อืม โอ้
ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย นี่นะฮะ
อืม
นายจอแห่พนารักษ์ ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเช่นเดียวกันนะครับ นายสุภชัยเจริญทรัพย์ อายุสามสิบสี่ และนายรัชชานนท์เจริญทรัพย์อายุสามสิบ สองคนนี้เป็นพี่น้องกันนี่นะฮะแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนเนี่ยซึ่งมีอายุมากที่สุด แล้วก็เป็นหัวหน้าชุดในการล่าเสือครั้งนี้ยังไม่ได้มีการมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับคาดว่าที่สุดแล้วก็น่าจะน่าจะได้ตัวในเร็ววันนี้ แนวทางการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ในวันนี้เนี่ยทราบถึงขนาดที่ว่าแต่ละคนที่ถูกจับทั้งสี่คนนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง
อืมโอ้โหเออ
นี่นะฮะ ทำหน้าที่อะไรบ้าง อย่างเช่น บางคนก็ทำหน้าที่ในการ นายสุภชัยเจริญทรัพย์เป็นคนยิงเสือตัวที่สองด้วยอาวุธปืนแก๊ปยาวนะฮะ นายจอแห่ง เป็นคนยิงเสือตัวแรกด้วยอาวุธปืนยาวลูกกรดติดกล้อง นายกูกือยินดีคนนี้แหละคนนี้ไปยืมปืนลูกซองยาวมาจากอพปรเดี๋ยวจะมาขยายความให้ฟัง
อืม
นะฮะและอีกคนหนึ่งก็คือนายรัชชานนท์นะครับก็อยู่ร่วมขบวนการนี้ด้วยนะฮะยังขาดอีกหนึ่งคน ยังขาดอีกหนึ่งคนผู้ต้องหากลุ่มนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่าเขาให้ ให้เหตุผลว่าเขามีอาชีพเลี้ยงวัว แล้วก็ประมาณสักสองเดือนที่แล้วเนี่ยวัวของชาวบ้านและตัวของพวกเขาเองถูกเสือโคร่งมากินตายไปยี่สิบตัว ก็เลยแค้นแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยคิดว่าต้องกำจัดเสือซะ
อืม โอ้โหเสือ
ก็เลยนัดแนะกันออกมาเอาวัวมาเป็นเหยื่อล่อ แล้วก็จะแล้วก็ยิงเสือสองตัวนี้ให้ตายเพื่อที่ได้มากินวัวเขา
เสือ เสือมากินเสือมากินไปยี่สิบตัว
กินวัวยี่สิบตัว
โอ้โหกินเยอะมากนะ
เออ
โอ้โห
สองเดือนที่ผ่านมาแต่ว่า
เออ
ร่องรอย
ตำรวจเขาไม่เชื่อ
เหยื่อ
เขาไม่เชื่อเพราะดูแล้วสมมติเขายิงเสือ
ที่ วางล่อเสือไว้นะครับ
เพราะว่าแค้นที่เสือมากินวัวเขาเนี่ย
เราได้เดินมาตรวจพบ
อืม
แต่ปรากฏว่าในที่เกิดเหตุนั้นมีการชำแหละหนังเสือทั้งสองตัวออกมา
จากการน่าจะ
แล้วก็ขึงเอาไว้บนไม้
นี่นี่
นี่เห็นไหม ส่วนเนื้อเสือก็เอาไปรมควัน ปรากฏว่า มีการขยายความนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าเอ๊ะ การกระทำของคนกลุ่มนี้เนี่ย มันบ่งบอกได้อะไรบ้างนะฮะปรากฏว่าการกระทำของคนกลุ่มนี้เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนแล้วพบว่ามีใบสั่งแน่นอน มีใบสั่งแน่นอนนะครับ เป็นใบสั่งที่ต้องการหนังเสือ เพราะเพราะอะไรฮะเพราะดูจากลักษณะการแร่หนังเสือออกมาแล้วเนี่ย แบบไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดไม่มีร่องรอยของการปะตัดแต่งหรือว่าต่อเลย
แสดงว่า
แร่ออกมาแบบเป็นผืนใหญ่ผืนเดียว
มืออาชีพเลยแร่เป็นเลย
ใช่ ใช่
ถลกหนังแบบอย่างเนียนเลย
ใช่นี่นะผู้สื่อข่าวสอบถามข้อมูลเรื่องนี้จากนายเอ็ดวินวีคเลขาธิการมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า บอกว่าเสือโคร่งที่ถูกล่าในป่าแก่งกระจานสองตัวนี้เป็นออเดอร์ที่ถูกสั่งมาอย่างแน่นอนเพราะหนังหนังเสือ ที่ถูกชำแหละมีการเลาะมีการเฉือนออกมาอย่างดี ลักษณะเป็นแผ่นเดียวไร้ร่องรอยของการฉีกขาดทำให้มีราคาสูงแล้วเขาก็แยกเป็นสามส่วนมีหนังเสือมีเนื้อแล้วก็เห็นไหมเลาะกระดูกออกมาด้วย เป็นแบบนี้ ส่วนชิ้นส่วนของเสือโคร่งนะฮะ ก็มีการให้ข้อมูลนะครับว่าถ้าเอาไปขายในท้องตลาดหรือในตลาดมืดหรือตามออเดอร์ที่เขาสั่งมาเนี่ยนะฮะ หนังเสือที่กางเป็นผืนแบบนี้เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยสองผืนเนี่ยนะฮะ หนังเสือราคาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท กระดูกเสือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะฮะ อวัยวะเพศเสือตัวผู้ ห้าถึงหกหมื่น บาท เขี้ยวเสือเขี้ยวหนึ่งประมาณ หกพัน บาท นี่นะครับ ขายได้ราคาแล้วก็เมื่อสักครู่นี้จะเห็นภาพเนื้อของเสือที่ถูกแร่ออกมาเป็นชิ้นๆ อยู่บนแคร่เหมือนกับมีการรมควันเอาไว้
อืม
เชื่อไหมครับว่ากองนั้นน่ะ กองของเนื้อเสือที่อยู่บนแคร่นั้นน่ะ
ทำไมฮะ
ประมาณแสนหนึ่งได้นะ
โอ้โห
ประมาณแสนหนึ่งได้แล้วถามเอาไปทำอะไร
มูลค่า
เออเขาเอาไปทำยาจีน ที่ตากไว้เนี่ยเหมือนเป็นเนื้อแดดเดียวเนี่ยแต่ถ้าซื้อหากันเนี่ยราคาประมาณ
อ๋อ อืม
เอ่อตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะที่แรกออกมาเป็นเนื้อเนื้อแบบเนี้ยเนี่ย ประมาณแสนบาท แล้วเขาเอาไปทำยาจีน
อืม
โอ้โห คือพรานกลุ่มนี้เนี่ย เสือต่อตัวหนึ่งถ้าเกิดเขาเอาไปขายตามราคาที่มีการบอกไว้ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ หลายแสนนะ
อืม
หลายแสน ดูสิฮะ
ต้องเล่นให้หนัก
ใช่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่มามาล่าเสือเพราะความโกรธที่เสือมากินวัวแล้วล่ะ
เออ
นี่มันทำเป็นอาชีพแล้วไม่รู้มันทำกันมาสักกี่ตัวแล้วนะ
ใช่
นะ
ใช่
คนไทยเราเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะอะไรที่เกิดขึ้นกับเสือไม่ว่าจะเสือพันธุ์ไหนก็ตามแต่นะเสือดำเสือโคร่งเสือลายพาดกลอนถ้าเกิดขึ้นกับเสือไปล่าเขาเนี่ย เราคนไทยรับไม่ได้นะ เพราะมันเป็นสัตว์ที่หายาก
อืม
ใช่ไหมมันเป็นสัตว์ที่หายาก แล้วไปล่าไปไปกินมันแบบนี้นะ แล้วไม่รู้ทำมาแล้วกี่ครั้งนะฮะ โอ้โห ไอ้สี่คนนี้ก็ เท่าที่ดูสองคนแรกนี้ก็ไม่ใช่คนไทยอะ
ใช่
นะฮะ ไม่ใช่คนไทยก็อย่าอย่าได้เป็นคนไทยเลยฮะ
ไม่ใช่คนไทย อืมอืม
ไม่มีโอกาสที่จะเป็นคนไทยไม่มีโอกาสที่จะได้สัญชาตินะแต่สองคนหลังเนี่ยเป็นคนไทยและเป็นพี่น้องกันนะครับสุภชัยกับรัชชานนท์เจริญทรัพย์เนี่ยฮะ เร็วจริงๆนะฮะ
แล้วยังเหลืออีกคนหนึ่งด้วย
ใช่
คดีนี้นะท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่บอกว่าก็เทียบเคียงได้กับคดีเสือดำของนายเปรมชัยแต่ว่า
อืม
ชุดนี้เนี่ยจะโดนหนักกว่าเพราะว่ากฎหมายเรื่องนี้ถูกแก้ไขออกมาแล้วเป็นฉบับใหม่คือของนายเปรมชัยเนี่ยนะ
อืม อ่า
ของนายเปรมชัยถูกดำเนินคดีตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อืม
อันนั้นเป็นของเดิม
ครับ
โทษนั้นจำคุกห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือว่าทั้งจำและปรับ
ครับ
นะแต่ว่าของชุดนี้เนี่ย จะถูกดำเนินคดีตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
นะ มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขออกมาแล้วฉะนั้นเนี่ยโทษจะจำคุกหรือปรับนั้นเพิ่มขึ้นอีกเป็นสองเท่าของเดิมเนี่ยจำคุกห้าปีอันนี้จำคุกสิบปีของเดิมปรับ ห้าแสน ไม่เกินนี้ของใหม่เนี่ยปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท
อืม
ชุดนี้จะเจอหนักกว่าเดิม
อืม
นะหนักกว่ากรณีของนายเปรมชัย นี่นะแล้วก็ประเด็นของปืน ปืนเนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่าใครเป็นเจ้าของเพราะว่า สี่ หนึ่งในสี่คนนี้เนี่ยบอกว่าปืนเนี่ยเขาไปยืมอพปรมาอปพรมาเพราะว่าตอนนั้นบอกกับอปพรว่าขอยืมปืนหน่อยจะเอาไปป้องกันตัวนะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องไปเรียกตัวเจ้าของปืนนั้นมาสอบปากคำ นี่นะรวมถึงคนที่โทรไปบอกเจ้าหน้าที่ด้วยนายป้อมทองผาประวิทย์ เป็นคนที่โทรหาเจ้าหน้าที่อุทยานขอคืนปืนลูกซองห้านัด เพราะปืนนี้เป็นของนายบุญถิ่นจันเขตเจ้าหน้าที่อปพร ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหนึ่งในสี่ที่ถูกจับบอกว่าไปยืมปืนของอปพรมาเพื่อเอามาป้องกันตัว
เออ
นี่นะทั้งคนโทรและเจ้าของปืนก็ต้องมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับทางเจ้าหน้าที่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ นะฮะ
อปพรก็อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
ใช่
นะฮะเอาปืนไปใช้ในการนี้ดูสิฮะ
ถูกขอยืมไป
เออ แล้วยังมีหน้ามามาโทรมาทวงคืนนะ
โทรลงคืน
มันกลายเป็นของกลางใช่ไหมฮะ
มันกลายเป็นของกลาง ฉะนั้นเจ้าของปืนถ้าหากว่าไม่รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะ ก็ต้องมาให้ปากคำกับทางตำรวจ
อืม แต่ก็เออ ไม่มันมันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแหละใช่ไหมฮะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิฮะ
อยู่ๆเนี่ยคุณคุณเป็นอปพรแล้วคุณมีปืนเนี่ย แล้วคุณเอาปืนของคุณเนี่ยไปให้คนอื่นยืมเนี่ยใช่ไหมฮะและเขาเอาไปทำความผิดเนี่ย
ใช่ใช่ อืม
คุณซวยแล้วจริงๆนะฮะ ปืนอยู่กับใครก็ควรจะอยู่กับคนนั้นนะฮะ
อืมอืม ลำบากแล้ว แต่คนพวกนี้ใจโหดมากนะยังเหลืออีกคนหนึ่งนะยังเหลือหัวหน้าขบวนการนี้อีกคนหนึ่งซึ่งตามรายงานบอกว่าเป็นคนมีอายุหน่อย
ใช่ ใช่ เออ
แล้วก่อนนี้หนีไปมีหมายจับออกมาแล้ว
อ่า ก็ตามดูกันต่อไปครับ อย่างน้อยสี่คนนี้ก็ เอ่อคือความจริงก็มามอบตัวก็ทำในสิ่งที่เกินคาดนะ
อืม
มอบตัวเร็วเลยนะฮะ
ใช่
แล้วมอบตัวเยอะด้วยสี่คนนะ
ใช่
อีกคนหนึ่งทำไมไม่มอบตัว
นั่นน่ะเด
อีกคนหนึ่งทำไมไม่มอบตัวนะฮะก็ให้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยพยายามเค้นสอบจากทั้งสี่คนนี้ให้ได้ ว่าว่ามีทั้งหมดห้าคนเนี่ยทำไมมามอบตัวสี่คนทำไมไม่ทั้งหมด คนที่ไม่มอบตัวเนี่ยเพราะอะไรเพราะเป็นหัวโจกหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมฮะหรือจะเป็นตัวที่ต่อไปหาคนอื่นอีก
อืม
ไอ้คนนี้น่าสนใจนะฮะ เลวร้ายมาก ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไป ไปดูนะครับมีจระเข้โผล่มาอันนี้ไม่ใช่กินจระเข้นะไม่ใช่เนื้อจระเข้ที่มาทดแทนเนื้อหมูแพงนะฮะ
อืม
ที่จังหวัดหนึ่งนะครับมีจระเข้โผล่มาแล้วก็เป็นจระเข้ที่มันสืบเนื่องต่อเนื่องไปถึงตำนานท้องถิ่นของจังหวัดนั้นด้วยนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
อืม ครับ